ช่างต้นทาทาชลบุรี
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะวันนี้รับเข้าอีกหนึ่งเคสนะฮะเป็นตัวทาทาดีเซลเครื่อง 2.2 common rail ตัว 140 อันนี้น่าจะเป็น V2 เบื้องต้นนะลูกค้าแจ้งอาการก็คือ น้ำรั่ว แห้งเครื่องมีเสียงดังอะไรประมาณนี้นะ อันนี้ก็เอาไปทำแล้วเบื้องต้นลูกค้า ทางอู่แจ้งว่าต้องเปลี่ยนฝาสูบนะ ก็เลยไม่รู้ว่าตอนนี้เครื่องเป็นอะไรบ้างหลักๆเลยหรือมาประมาณนี้ เดี๋ยว คุยเบื้องต้นกับเจ้าของรถแล้วนะก็คือเราจะทำการยกเครื่องออกมาแล้วก็มาเอ็กซเรย์ใหม่นะผ่าดูว่า มีความเสียหายตรงไหนในตัวเครื่องนะ ก็ ประมาณนี้เลย อะไร อยู่ในรังนะไม่รู้ว่าครบหรือเปล่า ไม่รู้ ก็ เดี๋ยวมา ดูกันนะฮะว่าเคสนี้ จะต้องซ่อมอะไรบ้าง โบ รอยถอดทำอะไรไม่รู้นะเนี่ย โอเค ยกออกมาเรียบร้อย รอย สายพานเพิ่งเปลี่ยนเหมือนจะเพิ่งเปลี่ยนนะปั๊มน้ำก็นะตามนี้ ผ้าคงผ้าคลัตช์นะ ตามนี้นะ ไส้กรองของเทียม เดี๋ยวเรามาชำแหละดูภายในกันนะ เปิดเครื่องมา ลูกไงเป็นรอยนะ สูบสี ต้องไปตีปอกใหม่นะครับเนี่ย เดี๋ยวถอดลูกมาเช็คดูฝาสูบโก่งหลักๆเลยอาการเครื่องมีเสียงดัง เดี๋ยวชำแหละดูแล้วเตรียมของส่งลงกลึง เครื่องชำแหละออกมาดูเรียบร้อยนะก็คือหลักๆเลยนี่ ลูกสูบนะอาการที่ก็เสียงดังนะเนี่ย ถลก ตีปอกสูบหนึ่งนะสูบที่หนึ่งตีปอกใหม่ น่าจะ หลุมหนึ่งเดี๋ยวลองไปดูก่อนว่ายังไงนะ หลักๆน่าจะหลุมเดียว อันนี้ไม่น่าเท่าไหร่แล้วก็ฝาสูบเอาไปปาดนะดูแล้วก็เจียบ่าเจียววาล์วใหม่เห็นไหมมีคราบน้ำมันลงหัวลูกสูบสูบที่สี่ ดูนะไม่รู้ว่าหัวฉีดมีปัญหาหรือเปล่าเนี่ย เปียกๆกับสูบหนึ่งนะ โอเค เดี๋ยวส่งลงกลึงนะเปลี่ยนลูกสูบสูบหนึ่ง เครื่องเอามาเรียบร้อยนะฝาสูบมีปาดฝาสูบนะแล้วก็เจียบ่าเจียววาล์วเปลี่ยนซีลหลอดวาล์ว น็อตยึดหัวฉีดฝังเป็นทองเหลืองนะทั้งหมด4ตัว ส่วนสูบ4ไอ้สูบ1ตีปอกนะ1หลุมนอกนั้นเดิมหมด หม้อน้ำ ทำมีเนียมนะ โอเค เครื่องประกอบเรียบร้อยนะอันนี้ก็เดี๋ยวเตรียมตัวยกใส่ เตรียมตัวยกใส่นะ ผ้าคงผ้าคลัตช์อันนี้ก็ตามนี้เลยนะ สายพานเดิมทั้งชุดนะ หลังจากยกเครื่องใส่นะมาสตาร์ทเครื่องดู เสียงเครื่องแปลกๆนะก็คือ แหวนรองหัวฉีด รั่วก็คือหลักๆเลยฝาสูบมันรั่วที่ฝาสูบนะหัวฉีดมันรั่วนานมันเซาะร่องกัดเป็นรอยนะความจริงต้องเปลี่ยนฝานะเคสนี้ดูพ่นไอออกมาเลยเสียงดังปักๆ หลังจากแก้ไขเรียบร้อยนะหัวฉีดที่ว่ามีปัญหานะอันนี้เรา ความจริงมันต้องเปลี่ยนฝานะอันนี้ก็เอาซีเมนต์เหล็กอุดแล้วก็ อุดเข้าพอกเข้าไปลงไปในด้านล่างนะแล้วก็เอาแหวนกดไว้นะทิ้งไว้ประมาณ2 ชั่วโมง มาเดี๋ยวมาติดเครื่องดูกันนะ โอเค อาการรั่วไม่มีแล้วนะ เรียบร้อย เดี๋ยวไปลองวิ่งเทสดู ระบบน้ำมัน เปลี่ยนใหม่หมดแล้ว กองลูกยงลูกแยกยางแท่นเครื่อง เรียบร้อยนะ ทดสอบดูการทำงานของพัดลมนะอยู่ที่96 องศา 95 ทำงานปกตินะนี่พัดลมทำงานรอบต่ำ ทำงานรอบต่ำนะ ทำแทบจะไม่รู้เรื่องเลยแทบจะไม่ได้ยินนะที่หน้าปัดก็จะขึ้นประมาณนี้นะฮะอยู่ประมาณครึ่งหนึ่ง อยู่ประมาณครึ่งหนึ่งโอเค ตัวนี้นะถ้าเกิดพัดลมทำงานปกติก็จะอยู่ ที่ประมาณ30 วินาที พัดลมจะดับนะเนี่ย ก็คือการระบายความร้อนได้ดีพัดลมมันก็จะดับของมันเองประมาณ30 วินาทีหรือ1 นาทีนั่นเอง ไม่ต้องไปซีเรียสมันนะว่าพัดลมไม่ทำงานนี่หยุดแล้ว หยุดเรียบร้อยนะ ถือว่าความร้อนระบายได้ดีนะฮะ ต่อไปคือการลงทะเบียนหัวฉีดปรับค่าการฉีดน้ำมันใหม่ ด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะ มา ทำการปรับค่าการฉีดน้ำมันด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะไป ต้นที่1ตัว140จะทำงานปรับทีละต้นนะฮะพอนิ่งแล้วก็จะทำต่อไปเรื่อยๆทำอย่างนี้ทั้งหมด4ต้นนะ ต้นที่2ต้นที่3 โอเคต้นที่ 4ฟังเสียง ฮะ เสียงนิ่งเลย โอเคเรียบร้อยนะไปวิ่ง test ทดสอบวิ่ง test หลังแก้ไขนะ รถวิ่งดีนะไม่มีอืดนะครับกดปุ๊บก็พุ่งเลย ไฟ หน้าปัดปกตินะไม่มีโชว์ check engine และรูปเครื่อง เหมือนเดิมนะอันนี้เราก็ทดสอบวิ่งแล้ว อยู่ร่วมๆประมาณ20 โล 20 โลนะฮะ ก็ถือว่าโอเคผ่านนะครับ สำหรับเคสนี้นะก็เสร็จเรียบร้อยนะเคสนี้เบื้องต้นลูกค้าแจ้งอาการก็คือ รถ มีอาการวิ่งไม่ได้ เร่งไม่ขึ้นอะไรสักอย่างมีเครื่องมีเสียงดังอะไรเนี่ยนะ คือเพราะว่าคันนี้มาก็เดิมทีก็คือรื้อมานะครับรื้อมาแล้วก็เดี๋ยวเราก็เลยมาไล่ดูใหม่ยกเครื่องลงมาดูสรุปนะคือหม้อน้ำรั่ว หม้อน้ำรั่วนั่นเองทำให้เครื่องน็อก ลูกสูบ ปอกเป็นรอยนะปอกเป็นรอย ปอกเป็นรอย ตีปอกใหม่เปลี่ยนลูกหนึ่งลูก ฝาสูบโกงปาดฝาเจียบาเจียวาเปลี่ยนซีลหลอดวาล์วใหม่นะ สายพานเหมือนก็เพิ่งจะเปลี่ยนมาก็ไม่ต้องเปลี่ยน หม้อน้ำทำฝามิเนียมข้างหนึ่งนะแล้วก็ไล่ระบบน้ำมันเปลี่ยนกรองดักน้ำลูกหน้าลูกหลังเปลี่ยนลูกยางแยกน้ำมันเครื่อง ลูกยางแยกน้ำมันเชื้อเพลิงนะ ก็ จบสวยๆไปเลยเสร็จเรียบร้อยนะพร้อมกับลงทะเบียนหัวฉีดปรับค่าการฉีดน้ำมันใหม่ล้างหัวฉีดใหม่นะเบื้องต้นหัวฉีดก็ถือว่า ไม่ค่อย 100% เพราะว่าเหมือนกับ เอาไปทำมาแล้วนะ ก็ได้ประมาณนี้แต่ถือว่าโอเคก็วิ่งได้ปกตินะ วิ่งได้ปกติมันจะมีฉีกรอบเบานิดๆแค่นั้นเอง จบสวยๆไปเลย ส่งกลับบ้านนะ สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทาเน้นนะที่ซ่อมรถทาทาเอารถมาซ่อมนะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรี 0802222002 เน้นเอารถมาซ่อมนะ ไม่ต้องโทรมาถามอันนู้นอันนี้นะคือเน้นรับซ่อมอย่างเดียว
เรื่องรถทาทานึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ